โอ้ว้าวว้าว ได้อยู่ได้อยู่ พอได้พอได้ เปลี่ยนตะกร้าแล้วเด้อจ้ะ อลังการงานเห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ๋ย ไม่ได้เห็ดน้ำหมาก เอาเห็ดหนังไก่ ว้าวว้าวอีกมีอีกมีอีก จ้ะ เปลี่ยนตะกร้าแล้วจ้า อุ้ยถุงมือขาดตั้งแต่เมื่อไหร่เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน หาถุงมือไม่ได้ทำไง ถุงมือพลาสติกอะจ๊ะ โอเคโอเค ว้าย หลุมเดิมเด้อพี่น้องจ้า เปลี่ยนถุงมือแล้ว ปาดทิโท ปาดทิโท สมัครคักแท้ <laughs> อืม จำ จำมองเก่าได้จ้ะ จำขอนไม้กิ่งไม้ได้หมดเลยทุกจุดพี่น้องอ่านมาอีกมีอีก อวบอันอวบอัน อืม อุ้ย เหลืองอลามเด้อจ้ะเก็บเก็บเก็บ พี่โบจอดท้ายๆผักกาดหอมนี่แหละ โอ้โหย อืม มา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  ออกมาลูกจ๋าแม่มาหาแล้วเนี่ย ไม่เสียแรงไม่เสียแรง อืม เฮ้ยติดทั่ว โอ้ยพี่น้อง หลายคักกลุ่มนี่หลายคัก หลายคักหลายคักตะลิงตะลิง ตะลิงตะลิงตะลิง อืม โอ้ยพี่น้องจ๋า ใจละลายใจละลาย งามคักงามคักมีอีกจะมีอีกมีเยอะด้วย คนเก็บเห็ดแถวนี้ไปไหนกัน โอ้โห มีอีกใหญ่พโลดโพล ใหญ่โพลดโพล ตามคำแม่ขวัญสวีเดนจ้าไอดอลโอ้โห พี่น้อง จัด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  ป๊อดทิโท ใหญ่คักใหญ่แน่มีอีกเด้อมีอีกเด้อจ้ะ มีอีกมีอีก ป่าเขาอุดมสมบูรณ์จริงๆพี่น้องจ๋า มีอีกจ้า ว้า โอ้ยฝนตก ไม่มีคนเข้าป่า <laughs> ให้คนเลินเดอล่ามาเอาซะอย่างนั้นโอ้ยพี่น้องจ้ากลุ่มใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก นี่คือผู้อารักขานะคะหอมไม่ให้เข้าป่าจ้ะให้ดูผักกาดหอมอย่างเดียวเพราะป่านี้ เคยมีคนจะทำร้ายผักกาดหอมมาแล้วจ้ะสองคน มีน้ำฝนกลัวจะถูกกล้องจ้ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด ดูช่องแม่ขวัญสวีเดนเก็บ ประเดิมก่อนที่จะเข้าป่า เลยหมานตาม ไอดอลเลยจ้ะ ยังมีอีกมีอีก โอ้ย ปัดทิโท ก็ตะกร้าที่สองไงตะกร้าคอนโดของเราอะจ้า อืม โอ้โหย อุ้ยปัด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 นี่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  กล้องไปไม่ถึง เอาเห็ดมาหากล้องเห็ดมาหากล้องจ้ะ โอ้ยมีอีกจ้ะ <laughs> ไม่ได้กำขาเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็มากำขา เหลืองๆของ เห็ดมันปูอู้หูอู้หู บ่ธรรมดา ยังมีอีกเด้อจ้ะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆล้วง <laughs> ล้วงไปทีไรกำมาทุกทีว่ะว่ะว่ะ อืม ว่าแต่เมมเบอรี่จะพอไหมเนี่ย <laughs> เราเก็บเห็ดกันแบบยาวๆเลย เอ้าพี่โบมาแล้ว <laughs> อารักขาปอบเอ้ย ไม่เห็น บ่เห็นค่อยอารักขาภาษาแมวบ่ เลยไปแล้วหรือว่าเขาไปตั้งจุดรอ <laughs> ดีแล้วแกไม่ลงมาไม่งั้นขาสั่นพับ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  ฉี่ลาด <laughs> ตกใจเห็ดขาใหญ่ของ ยายหอม กองเอียงบ้างไม่เป็นไรนะฮะตั้งไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก <laughs> จังเหม็นคัก บอกตัวเองว่า ใจเย็นๆไม่งั้นเดี๋ยวความดันขึ้นอีก ตกใจ <laughs> ตื่นเต้นเห็ดขางาม จังไดจังสีมีอีกมีอีก โอ้โห ใต้ขาเลยพี่น้อง ว้า แนวไหนน้อบัดนี้อ่ะปิดไว้ปิดไว้อุ๊ยดูดูดู ดึงหญ้ามาบอกจะปิด อ่ะดู ดึงหญ้ามาบอกจะปิดดึงเห็ดมาซะอย่างนั้น ตามตามตามมีอีกมีอีกจ้ะพี่โบอยู่นี่นะพี่น้อง หอมจะพาไปในจุดพีคด้านขวานะคะ ตามมาตามมาพี่น้องจ้าจุดใต้ต้นสนนะเห็นไหม อุ้ยเขาเคยขึ้นมาเขาก็ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะนี่จ้านี่จ้านี่จ้าเก็บเก็บเนาะนี่คนอารักขาอยู่ตรงนี้จ้า โอ้ยโอ้ย บอกแล้วว่าจุดพีกจุดพีก มีอีกมีอีกมีอีก เหลืองเต็ม ริมถนนทำไมไม่มี คนมาเก็บกันยังวะ เดี๋ยวต้องคานเข้าไปข้างในอีกแต่ต้องเก็บด้านนอกก่อนเยอะ เยอะเยอะเยอะมาอวบๆเลย โอ้โห คานคานคานนี่นี่ อือหือ ป๊อดติโต ใต้สนใต้สน เห็ดใต้ขุยสนพี่น้องเอ้ย มึงเอามือ ค่ะ โอ้ยพี่น้องกลุ่มนี้จะเป็นลมเยอะมากเยอะมากแต่อันนี้มันเป็นไม้เซลฟี่มันไม่ใช่ไม้กันสั่น เลยเก็บภาพ รวมๆให้ไม่ได้อ่ะมาเริ่มต้นดอกนี้จ้า อู้ ป้าทิโท ขาเพิ่นไหม โชคดีหมันหมานจ้ะ ช่องเล็กๆของเราก็พอมีโมเมนต์เก็บเห็ดเหลือง ให้พี่น้องได้ชมจ้ะ ต้องให้เครดิตป่าเดิมเด้อ ต้องขอบคุณคนอารักขาจ้ะอบอุ่นจ้ะพี่น้อง อบอุ่นมากมากับพี่โบจ้ะ พี่น้องไม่ต้องห่วงนะ ถ้ายังไงผักกาดหอมไม่มาคนเดียวหรอกจ้ะ <laughs> อู้ ป๊าดอันนู้นอันนู้นอันนี้แหละ ที่น้องออนอรไทยชอบมีอีกมีอีก <laughs> ขาเจ้าค่ะ ขานางงามจักรวาลชัดๆ ประเดิมดีประเดิมสวยก็เพราะว่ากำลังใจอันดีงามจากพี่น้องจ้ะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรนะพี่น้องขอบพระคุณจริงๆยังมีอีกจ้ะยังมีอีกเยอะเลย ยังมีอีกเยอะ มามามา อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปาติโท ปาด เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องจ๋า จุดเดิมจุดเดิม มาห้าหกปีที่แล้วนะ บอกว่าทำไมเห็ดมันขางามขนาดนี้ โอ้ยพี่น้องโอ้ยโอ้ย ใจละลาย ใจละลาย นี่มีอีกเยอะมากเยอะมาก เยอะจริงๆ มีอีก หรือว่าข่อยเป็นบ้าไปแล้ว ข่อยหัวเราะอยู่คนเดียวพี่น้อง เก็บกด เก็บกด สมการ สมการมา โอ้โหถ้าตาไม่ดีนี่ เดินหนีเลยเด้นี่ ดีที่ตาดีตาไม่เคยตียาย ได้ได้สองเห็ดอู้อู้อู้ จ้าจุดนี้ก็ยังมาพี่น้องเอ๋ย จุดนี้สุ่มมาดูเด้อนี่ ดูค่ะ ที่ดู เคยมาก็เคยมาน่ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็แถเข้าป่านิดนึงเนาะเพราะว่าเราจำ จุดได้จ้ะ โอ้ พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จ อืม ปาด งามคักงามคัก เอาไปให้พี่น้อยแกง ตะกร้าที่สามแล้วเด้อพี่น้องจ๋า คุณเลมโบ้ช็อก <laughs> ช็อกตาตั้ง อืม มีอีกมีอีกเด้อจ้ะมีอีกเด้อจ้ะ คุณพระช่วย มาเยอะอ่ะมีดเปลี่ยนอีกแล้วจ้ะ หยิบตะกร้าที่สามมาจ้ะพี่น้อง การท่องเที่ยวของเรา อุปกรณ์เพียบจ้ะ <laughs> มีอีกมีอีก หัว <laughs> พี่โบ เปิด เปิดรถ เดี๋ยวมันไปเปื้อนเห็ดสวยเราจ้ะอันนี้ก็สวยอยู่โอ้โห พี่น้อยได้แล้วก๊อบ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 เลย ป๊อดเหลืองอลามไปพุ่นเลยพุ่นเลยอุ้ยในป่าก็มีในป่าก็มีพี่น้องเหลืองอลามอีกแล้วมามามาเก็บเก็บ อืม สายตาก้อยก็ฟาดไป ไปหากลุ่มอื่น ค่ะ คุณเลมโบบอกว่าใกล้เวลา นัดกับคุณไม ไปทานข้าวแล้ววสันโอ้ย ฉุนจริง ฉุนจริง อืม โอ้ย มีอีก อืม อืม ขาเอียงขาเอียง <laughs> นี่อู้ด้านใน คานคาน โอ้ย โอ้ยงาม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  นี่มาอีกจุดหนึ่งพี่น้องจุดนี้คือ ตอนอยู่ที่นี่นะ บูมมากมาดูกันอุ้ยนี่ด้วยนี่ด้วย ปาดเยอะคักเยอะ เหมือนฝันนะ เก็บแบบว่าไม่ได้หยุดมือเลยนะ <laughs> โอ้ย กองกอง อืม ขวาหน่อยขวาหน่อย เอสเอสเบรกเบรก ยังมียังมี หุยหุยหุย อืม เคยมาเคยมาแหวกแหวกแหวก มองไม่เห็นแต่แหวกเจอ คักคักคัก ตะกร้าที่สาม งามคือเก่า อุ้ย เห็นมันปูใต้ขุยสนพี่น้องงาม งามคักงามคัก เหลืองอร่าม แล้วหมอบอยู่ต้นสน หมอบใต้ต้นสนจ้ะ เห็ดหนังไก่จ้า ปาดหนังไก่ก็ยังจะอุตส่าห์มายาวกับเขาเนาะ <laughs> เจ้านี่ นี่เห็ดหนังไก่ งดงามงดงาม อืมปาด อือหือปาดติโท ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหนีจากแล้ว โอ้โห ปาดอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ใช้ได้ใช้ได้ สุดยอดสุดยอด โอ้พระเจ้าเอ๋ยเจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้ว กลุ่มใหญ่โพดโพ มาตามจุดทุกจุดจ้ะ คุณเลมโบ้ก็จะงงนิดนึง <laughs> โอ้ย โอ้โหด้านหลังยิ่งเยอะ โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา อืม อืมโอ้ย สุดปังสุดปัง แอบเก็บอยู่นะ ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่ามันยาวมากแล้ว <laughs> เห็ดเยอะแล้วเล่นตัว โอ้โห พี่น้องจ๋า เสียดายค่ะพี่น้อง เนี่ย นิ่มจ้ะโอ้ย เสียดายคักเสียดายคัก มาแก้ตัวหน่อย โอ้ยสุดยอดอะสุดยอดอะ อู้ปัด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  อุ้ยสุดยอดสุดยอด ได้เลยได้เลย นี่อีกนี่อีก ได้แล้วได้แล้ว พี่น้องจ๋าจุดนี้เลย จุดนี้เลยจ้ะ ที่ร้องเพลงเก็บเห็ดให้พี่น้องชมเด้ นานมาแล้ว <laughs> นานมาแล้ว รอลงตะกร้าที่สามจ้า ปัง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  จ้าที่สามจ้าพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ๋าเห็ดของเรานะคะก็มาทำความสะอาดที่กระท่อมน้อยจ้าเพราะว่ารีบสักนิดนึงหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวกับคุณไม้นะคะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วจ้าก็เลยทำคลิปแบบรวบๆนิดนึงนะคะเห็ดของเราไม่ธรรมดาค่ะ คุณเลมโบบอกว่าครั้งแรกเลยที่เขาเห็นเห็ดเยอะขนาดนี้จ้ะ ค่ะขนาดไม่ได้เก็บด้วยนะบอกช็อกๆเลยนะคะ จากคลิปนี้ก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะคะเพราะว่า เห็ดเยอะมาก <laughs> จากก็มีเห็ดมันปูคันตะเลนนะคะแล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานเดี๋ยวจะรวบรวมเห็ดผึ้งหวานเข้าตู้เย็นไว้ให้พี่น้อยจ้ะ เห็ดผึ้งหวานค่อนหยวนแล้วก็มีเห็ดหนังไก่ ทักสวามนะคะแล้วก็มี จะมีเห็ดผึ้งขมบรูนซบนะคะนี่เลยพี่น้องอลังการงานสร้าง <laughs> การปิกนิกของเราก็ไม่ธรรมดานะคะเห็ดเอาไปไหนบ้างนั้นเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ชมนะคะ ขายแน่นอนจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า